เสน่ห์จันทร์หยกจักรพรรดิ เอฟ เอช สี่หก มาแล้วค่ะ เอามาลงนะคะในกระถางแปด มีทั้งกระถางแปดกระถางหกเลยค่ะ นี่ค่ะ ในกระถางหกก็มีค่ะ สวยๆเลย นี่นะคะ ตัวนี้เป็นไฮบริดนาคอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มีอัตลักษณ์แล้วก็ฟอร์มใบที่ผสมผสานมากๆเลยค่ะ นี่ไซส์เล็กนี้ก็มีค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีความฉีกแตกต่างออกมานะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบรูปให้ชมนะคะ ว่าตอนฟอร์มเต็มนะคะเขาเข้าฟอร์มยังไง แล้วก็หน้าตาของเขาเป็นยังไงนะคะ นี่มีไซส์สวยๆค่ะ นี่ค่ะค่ะสวยๆมาลงกระถางให้เลยจ้า ใครสนใจแจ้งแอดมินได้เลยค่ะ ฟอร์มสวยมากค่ะตัวนี้แล้วก็เอ่อฟอร์มค่อนข้างกลางไปถึงใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้นะ